ขณะที่คุณดูคลิปนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ เรามาดูกันนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ในเวลานี้ ขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่ The Magician อือหือ The Magician นะคะ เก้าถ้วย ห้าดาบ และ สองถ้วย โอ้โห จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ คนรักคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ คนรักของคุณคิดถึงคุณมากๆ มากที่สุด แต่บางคนเนี่ยอาจจะทำเป็นไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณนะคะ อาจจะทำเป็นเงียบเฉย บางคนนี่ปากร้าย บางคนนี่ปากแข็งนะคะ บางคนชอบปะทะคารมกัน แล้วก็เนี่ยทำเป็นเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วรักคุณมากค่ะ คิดถึงคุณมาก The Magician เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่รักอิสระ เขาเป็นเหมือนคนที่แบบ เหมือนคนโสดอะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่โสด เขา เขามีคุณอยู่นะคะ แต่ไปไหนมาไหนนะ ชอบทำตัวเป็นคนโสด ชอบอิสระ ชอบดริงก์นะคะ หรือว่าชอบเข้าสังคม ชอบสนุกสนาน เป็นคนร่าเริง เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เก่งรอบด้านอะ คนคนนี้ทำไมเก่งรอบด้านนะคะ The Magician เก่งไปหมดนะคะ โดยเฉพาะคนคนนี้จะมีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง เฉพาะทางที่เหมือนหายากอะค่ะ เนาะ บางคนมีเซนส์มีสัมผัส บางคนเชื่อเรื่อง อ่า ลี้ลับ หรือศาสตร์ที่มันพิสูจน์ไม่ได้ หรือว่าอาจจะพิสูจน์ได้แหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากนะคะ เขาชอบแบบนั้น เป็นคนมีเซนส์มีสัมผัส แล้วก็ โอ้โห เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เก่งไปหมดนะคะ พูดจานี่ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบนะคะ ยิ่งพูดเขาก็ยิ่งดูดีมีเสน่ห์ แต่กับคุณไม่ค่อยหวานนะ แต่กับคุณเขาไม่ค่อยหวานนะคะ แต่จะบอกว่ารักมากค่ะ รักมากๆ คิดถึงคุณมากๆ The Magician อยากทำทุกอย่างที่ให้คุณมีความสุข อยากทำทุกอย่างที่ได้อยู่กับคุณ ถ้าตอนนี้คุณอยู่ไกลกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบาดหมางหรืออะไรกัน คือเขาอยาก เขาอยากอยู่กับคุณน่ะ เขาอยากขอโทษ เขาอยาก อยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก รักคุณมาก และคุณคือคนเดียวที่เขารักและคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครรอ รอคนคนนี้อยู่นะคะ